ຮົາຊິໄປໂຮງຮຽນກັບຄຳແສງ ຄຳແສງອິນ ດີ້ ອ້າວ ຂອມແກ້ມແນ່
ບ້ານ ນານະ
ບໍ່ໄດ້
ນີ້ສາວເຊກອງຄົນງາມ ໂອ້ຍ ກິນຫອນເດ້ດາເອີຍ ຈະເປັນເຈົ້າຂາວເນາະ. ໂອ້ຍ ກິນຫອນແນ່ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ອັນນີ້ມີຜົວແລ້ວ ໂອ້ຍ ຕາເອີຍ ຈັບໃນກົວຊຸນໃນບັດໜຶ່ງ ກິນຫອນເດີ
ໂອ້ ຄືຖອດຄືກັນ
ກ້າງໂສດເລີຍໄດ້ຍັງ
ໄປເລື້ອຍ
ສະບາຍດີ ເພິ່ງອາກອຍ ສະບາຍດີແລະກໍສະຫວັດດີ ມື້ນີ້ເຮົາຊິໄປໂຮງຮຽນມື້ທຳອິດ ມື້ນີ້ກໍເປັນຕອນແລກເນາະ ເພາະວ່າຕອນເຊົ້ານີ້ເຮົາ
ครับ
ຄາວຽກ ມື້ນີ້ເຮົາຊິໄປໂຮງຮຽນກັບຄຳແສງ ຄຳແສງອິນ ດີ້ ອ້າວ
ບ້ານ ນານະ <laughs>
ຄຳແສງບ້ານນາ ໄປຫາໝູ່ວ່າພວກໝູ່ມາຄົບໜ້າຄົບຕາກັນລະບໍ່
ເຂົາนี่เปิดเรียนในช่องทิศแล้ว
ແມ່ນ <laughs> ແຕ່ເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປເນາະ ເຮົາຄ່າບໍ່ຮູ້ຄ່າວຽກມັນຫຼາຍນະ ແບບວ່ານີ້ເດ້ ນີ້ຄືເຮົາແຕ່ງໂຕໄປໂຮງຮຽນເນາະ ບໍ່ແມ່ນເກີບ ເກີບນີ້ເຮົາອັນນັ້ນເນາະ ເກີບຂັດມັນເຮົາມັນຍັງບໍ່ໄດ້ໄປຊື້ ທ່ານຜູ້ຊົມ ເງິນບໍ່ມີຫັ້ນນະ ອຸປະກອນການຮຽນເຮົາກໍຢູ່ພຸ້ນເນາະ ໝູ່ເຮົາຊື້ໄປໃຫ້ແລ້ວ ເພາະວ່າເຮົາມີໝູ່ຊື້ໃຫ້ ແບບໄປເບິ່ງວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ສຳພາດມັກກະເດີງງັບຢູ່ໂຮງຮຽນເປັນຕັ້ງເທົ່າໃດວະ
2 เดือน
ຫຼາຍເດືອນ
เออ
3 ເດືອນແລ້ວບໍ່ຈັກ
เออ 3 เดือนกว่าแล้วนะ
ອັນ ທັງທີ່ວ່າເຮົາເຄີຍຫຼິ້ນມັກກະເດີງງັບແລ້ວບໍ່ນະ ເອີຍ ໄປລຸ້ນນຳກັນວ່າໝູ່ມາຄົບໜ້າຄົບຕາແລ້ວບໍ່ ອັດຕະປື ສາລະວັນ ຢ່າເອີຍ ໄປ ເຮົາຊິໃຫ້ທ່ານຄຳແສງຂັບລົດເນາະ ເພາະວ່າເຮົາຊິຖ່າຍຄລິບ
เสีย โอ้ยังแห้ง
ໂອ້ ລົດແຫ້ງ ລົດຄ່ອຍແຫ້ງເດ້ເດີ ເພາະວ່າເຮົາຊິຖ່າຍຄລິບນີ້ ຖ້າກູກ່ອນ <laughs> ອ່ະກໍຂີ້ດື້ອະລິມອນນີ້ເດີ ນີ້ເຫັນບໍ່ ເຫັນນຳບໍ່ ໄປເລີຍ ນີ້ຄືການໄປໂຮງຮຽນຂອງເຮົາແຕ່ລະມື້ ອັນນີ້ຄືຄຳແສງເນາະ ນີ້ເນາະ ນີ້ເຫັນບໍ່ ເຮົາຊິພາທຸກຄົນເບິ່ງສາວນັກຮຽນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ນີ້ເຫັນບໍ່ ໄອ້ຍາ ແຊງແຊງ ນີ້ເຫັນບໍ່ ສາວນັກຮຽນ ສາວ ມ.ປາຍ
ขี่รถ
ສາວ ມ.ປາຍ ເຫັນບໍ່ ນີ້
ขี่รถขี่รถคู่อีกเสีย คู่กับกูอีก
ນີ້ເຫັນບໍ່ ສາວນັກຮຽນ ສາວນັກຮຽນ ເຮົາຖ່າຍສາວນັກຮຽນ ສາວນັກຮຽນຮ້ອງວ່າອາກອຍ ອາກອຍ ວ່າແນ່ນອນທ່ານຜູ້ຊົມ ເອົາໄປເລີຍອີກ ໄປແຊງ ແຊງ แสง โอ้สุดยอด โคตรงามเฮาสิพาทุกคนมาเบิ่งเรทเงินบ่อนแลกเปลี่ยนเงินตราก่อนเนาะว่า 1,000 บาทมันสิได้ตกเป็นเงินลาวมันสิเป็นเท่าใดเนาะ 1,000 บาทเงินไทยมาแลกเป็นเงินกีบเบิ่งเสีย เอา 1,000 นี่เนาะ 1,000 บาทนี่มันสิได้ จักกีบให้หมู่เฮาเข้าไปแลกก่อน มันตก 1,100 317,000 นี่เนาะคำแสงโอ้คำแสง โอ้คำแสงมันธรรมดานี่ไปเข้าธนาคาร <laughs> เอ้ย ไปไปออกมาเงิน 1,000 บาท มาแลกเป็นเงินกีบลาวแม่น 317,000 กีบ ตอนนี้ เฮาฮอดวีถทะยาลัยการเงินเรียบร้อย นี่แหละระเบียบ เอ้ย ไว้ตายแล้ว ขึ้นฮอดเด้อ
โอ้ยคือถอดคือกัน
ขึ้นฮอด <laughs> เบิ่งหัวจะยองอากอยฮอดโรงเรียนแล้วขึ้นฮอดโรงเรียนพี่น้อง <laughs> โรงเรียนนอนแล้วอันนี้เป็นตึกที่ ผู้มาเสื่อมต่อมาผักเนาะแต่ฮอดโรงเรียนแล้ว นี่เจอมานี่ จอดอยู่ มา เฮาสิให้เบิ่ง ตึกที่เฮาเฮียนเนาะท่านผู้ชม <laughs> อ้าวเข้าห้องสับบ่วะ
ยัง
นี่ตึกเฮาเฮียนอยู่นี่
กำลังมา
จอดรถสะทราย ตึม ซึ่งตอนนี้เฮาฮอดโรงเรียนเรียบร้อยเฮาสิขึ้นไปหาหมู่ว่าหมู่อยู่ห้องบ่ไป ตื่นเต้นด้วย
เปิดโรงเรียนเปิดโรงเรียนช่องทิศกำลังมามือแรก
บ่เป็นหยังเนาะเฮาข้าเวียก เจ้าเบิ่งดู Happy birthday <laughs> Happy birthday เด้อ วันเกิดเจ้าเนี่ย มาพี่เสก โอ้ยนี่โมเฮา เอาอีกนี่เนาะทุกคน
ไม่อยาก นัวได้
เอาอย่าสู้อ่ะ
นัวได้
เฮ้ยกระโดดจะโตเลยกระโดดจะโต
ใช่ สาวแม็ก
สาวเช็คกล้องนี่ นี่สาวเช็คกล้องคนงาม
หอมแก้ม
มาใกล้ๆขอหอมแก้มแน่
หอมแก้มลูก บ่ได้
นี่สาวเช็คกล้องคนงาม
โอ้อนุญาตแล้ว
อันนี้ก็งามคือกันตุลีเงียบด้วยตุลีแน่ อันนี้นาลี ปัวทิมเลยบ่ เอาคอยกระไดเด้อ อังคณา คือนอนเด้อ
เก่าเก่า
เอ้ยคือนอนว้าย ว้ายอันนี้ไปยังไงเอ้ยเป็นผู้ชายอันนี้อีเขียด น้องเอ้ยน้องเอ้ยจินเอ้ยคือนอนจุ่มโตแห้งติ่งอะลีแม่เอ้ยกินข้าวแสบนอนบ่รับเขาเฮียนจักทิศเลย สองทิศ มาโอ้ยกินนอนได้ดาเอ้ยจะเป็นเจ้าขาวเนาะ อะไร คิดว่าเป็นกระเทยห่าเอ้ยโอ้ยตาเอ้ยจับในกัวซุนในวันหนึ่งเอ้ยเอ้ย ยังเห็นเป็นเหมือนกันเนี่ย จับแกน
จับเบื้องซ้ายดูเบื้องขวา
อย่าอย่าอย่า
มือขยับออกไป
นี่ ดีใจ ภูมิใจหลาย ท่านผู้ชมมา
นวดจะไปใส่
เฮาภูมิใจหลายที่เฮาได้คิดหอดหมู่เด้ เดี๋ยวตายใหม่กูสิขึ้นหอดใหม่ บ้า มาไม่มาเราไปก่อนเชียว ขึ้นหอด โอ้ยขึ้นหอดแน่โอ้ยโอ้ยอันนี้มีผัวแล้วนี่ กระโดดกระโดด หอมแก้มกูแน่เชียว นี่เนาะเอามาหอด โรงเรียนประเทียมหอเลยเนาะอันนี้ก็คือหัวหน้าเขาเองเนาะถือปดเลยบ่จ้ะ
หมดแล้ว
บ่ถือปดอะไรบ่
แก้มขึ้นเขา
เออจะน้อย ก้างโซนเลยได้ยัง
ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
การเสียบเสียบ แจ๋ว นี่คือหมูเอาแต่ละคนเนาะฮะกระเพาะหน้าเพาะตาอู้มีแต่คนงามๆเบิ่ง เอาแบบ สาวการเงินเด้อ นี่เซกล้องอีแม็กอีใช่
ๆอีแม็กกันมา
อีแม็กกันมานี่มีแต่คนงามๆเห็ดปุรุเปิ้นเวินเด้อแก้มแดงดากลิงเฮ้ย งามดี เอานอน รับจับ อาจารย์มาเด้อล่ะโอ้ยจินเอ้ยบ่น่าเลย
มึงก็เขามาไก่
โสดได้ยังโสด
โสดก็ได้โสดดีแล้วนะ
นี่เนาะเขาติดใจสาวก้านแห้งเนาะโสดได้เรื่อยๆนี่เนาะตัวจะคนแหละตั้งแต่พักเขียน นับเดียวมือต้องนับเดียวมือคนหนึ่งหมดอ่ะนี่เนาะเอ้ยมีแต่บักหล่อๆอู้ย
ยานกล่องวะ
อากอยบ่หล่อแต่มาน โอ้ยมีแต่คนหล่อๆพวก
อ้าว
ปอตบ
เส้นนี้มึงก่อนมึงก็ไปตัดน้ำมัน
โอ้ โอ้ตัวเบิ่ง เบิ่งเด้อเขาย่างกายเด้อ แนมมาหาคนแน่ มีแต่คนงามๆโอ้ยเห็ดเป็นเบิ่นแต่เนาะเอ้ยเขินเด้ <laughs> บ้ายังอีกสองคนสองคน ยังสองคนสองคน นี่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 ท่านผู้ชม อือหือ อือหือ เอ้ย อือหือ เอ้ยมีแต่คนงามๆอย่าไปลงป่าเด้อกูจะสัตว์ทองเธอละคนเธอละคน <laughs> ลงเข้ามาอยู่ในใจเขาแน่เอ้ยบริแล้ว ตอนนี้มาบอกสาวที่สุดที่สุดในเซกล้อง นี่เนาะมากเพราะว่ามันสา เวลาแล้ว เฮาสิเลิกโรงเรียนแล้วเฮาสิปิดคลิปนี่เนาะนี่เนาะไปอยากเห็นไปก็หัดถามหาแต่มันนี่เบิ่งมันงามบ่ได้รีบนึงพูด พูดพูด น่าเห็นบ่ท่านผู้ชม รีบๆนึงก็ถามมาอากอย นี่เพื่อน เอาชุดเจ้าจะไปใช่นี่ขี่ซ้ำรถเจ้าบ่แห้งมาขี่น้ำหมายพี่ <laughs> รถเจ้าบ่แห้งมาขี่น้ำหมายพี่ เป็นแต่คนงามชาวปีซองเฮ็ดเปิ้นเวิน <laughs> หยอกไปเลย <laughs>